ดวงใจเอ๋ยทำไมเนยคิดถึงเขา เมื่อหมดความหวังยึดมั่นด้วยใจเดินมาภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมเขา ไม่นานก็พลันลืมแค้นแสบราวตั้งใจดีที่นี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ กัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตา มือกายนางคิดไปได้หน่อยเดียว นี่นะเขียวชูสุขมันงามอย่างสุขมก็คือลูกกิ่งวงวิ่งและนาบะบาบาไปยังน้องกับกันไม่มาบาดเจ็บแต่พ่อกำกับบาสองมาสดหน่อยสักหรือหน่อยเอาเด็กมูนะก็ว่าบ่ลืมบ่ได้ที่มาอ่อนละวอนวอนด้วยความเมตตาเธอจะรักมากที่ถึงห่วงห่วงเธอทุกวันช้ำช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบผลักตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน กลับมาดีมากนี้มาอ่อนกลับมาดีมากนี้มาอ่อนพระว่าเอาใจไม่ปรากฏในใจคิดถึงใจตลอดไม่ว่าเวอร์พี่ว่าสนนะว่าวันหลอกตะวันแดงแยกคิดระวังบอกคุณบอกพี่เสียงกับมาบอกกัน แต่หัวใจ คิดถึง เฮ้ย ที่รักที่รักที่รักมานี่หน่อย มานี่มานี่ โอ้อุตส่าห์ทั้งจูบทั้งเลียพี่ บอกว่าขอหอมแก้มนิดเดียวเลียแต้หูซะงั้น มาเจ้าคือคักแค่
เหลียแต่สิสวนลิ้นตัวสั่นน่ะนะ
ไหนขอดูหน่อยดิไหนบอกอยากฟังเพลงนอนมไหนนมเธอเป็นยังไงบ้าง นมเธอกับนมพี่นมใครใหญ่กว่ากันเลย
เฮ้ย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  พอแล้วพอแล้ว
อุ้ย
18 ขวบอัดว่าท่านในประเทศนี้
เขาไล่สดอยู่18 ขวบเขาไล่สดอยู่เขาเศร้าไล่สดกันจังเบิ่งกันนะ
นี่แหละเจอของจริงนี่แหละพี่แมน
พอแล้วเท่าพอแล้วเท่า
เออ โอ้ยสิมาผสมกันอยู่นี่เห็นจะได้บ่เว้ย
พี่แมนนี่ผัวใหญ่พี่โจนี่ผัวเล็กครับผม
จะได้จุกนุ่มเจะของออกมาอีหลีไหมมา
เอายังมาท่านเลี้ยวอยู่ประเทศนี้พี่แม่นเอาพอลงแล้วบัดนี้เอา
เออ พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเซ็นกันอยู่ข้างสังกะสีก็ได้ อันนี้มันหน้าเวทีหมอลำ
มันกับสีโพดสีโพดเราพี่นะ เฮ้ย พอแล้วพอแล้วไป มานี่มันอยากรวมน้ำในเฮ็ดเลี้ยงเนี่ย
เว้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปหนูไปไปไปเออ
ขอบคุณครับสนุกสนานนะครับพี่น้องพี่แม่เป็นคนไงจังสิละ ม้วนม้วนสนุกสนุกนะครับขอบคุณพี่แมนนะครับวันนี้ที่มาเยี่ยมเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ขอบคุณเช่นกันครับ
นะครับส่งความสุขพี่น้อง
เขาบอกว่าพ่อโจเอียงซ้ายพี่แมนเอียงขวา
อะไรเอียง
มันแมนบอกว่า
แสดงว่ามาเมืองหมอลำมายังมาเมืองเป่าหมอลำอย่างเดียวตัวหนึ่ง
คุณเดาผิดแล้ว
ใช่
ที่จริงพวกเราไม่มีเอียงซ้ายและเอียงขวา
พวกเราไปแบบไหนครับ
เพราะพวกเราแปลงเพศกันหมดแล้วนะครับ ไม่มีเอียง เพลงอะไรต่อไป
วันนี้ นะฮะดีใจหลายๆครับพี่น้องครับผมเมื่อพี่แมนมานิวันเนี่ยครับ ถือว่าเป็นเกียรติกับ FC สาวน้อยวันนี้ที่มาร่วมสร้างความสุขเนาะนะครับแฟนคลับทางออนไลน์นำแล้วก็ขอบคุณเฮียอาด้วย
ครับผม
นะครับเมื่อนี้ถือว่านะครับเรามาเปิด นะครับ
เฮียอาแกบอกว่าแกชอบแต่แกฟังหมอลำไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าแกชอบศิลปะอยากจะให้พี่น้องชาวนครสวรรค์นี้รู้ว่าเรามีของดี
ครับ
ของประเทศไทยอีกส่วนนึงก็คือของภาคอีสานพี่แมน
นั่นก็คือหมอลำขอเสียงคนอีสานนะครับ
นะครับ
พี่น้องที่เป็นภาคกลางเต็มมักอีสานก็ไม่ได้ยินนี่หลาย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 
แมนครับ
ครับ
อ่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราเนาะ
ฮะ ไอ้มักเจ้าจะได้บักเถิงกับบักเถิงใช่ไหมมักกันยังไง
เรามักในผลงาน
นี่โดยเฉพาะเพลงใหม่ล่าสุดรู้จักไหมเพลงใหม่ล่าสุดของบอสโจเพลง ยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอายนี่ FC ตัวจริง
นี่ฟังผู้นี้เลยครับนี่ผมพี่น้องอาจจะฟังเบื่อแล้วตอนนี้5
อ้าว
วัน 2 ล้านวิวไอ้
ครับ ไอ้จักหน่อยนะจักหน่อยนะ
เพราะว่าวันที่ 5 จะไปใส่เสียงแล้วนะครับ
ขึ้นในได้ ยืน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 หนึ่งโอเค
ยืน
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา เอาไหมเอาไหม ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็แม่นตัวอาย เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนข้าว อายนั่งห้องไห้น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญ อายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา แต่อายยืนเมา บังเขา กอดมา
ต้นฉบับมาเอง
ต้นฉบับเพราะว่าเพลงที่พี่แมนเกิดก็คือพี่เมาวันเขามั่นก็ไม่ต่างกันเนื้อหาสาระก็ไม่ต่างกัน
แมน ก่อนสิฟังพี่เมาวันเขามั่นครับมาฟังเพลงนี้ครับเอาหยังเฮ็ดใจ
ครับ
ไอแมนครับ
ครับผม
ไอ้กระซ้ำไอดอลผมอีกผู้หนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
อยากมีส่วนร่วมในเพลงนี้
ขออนุญาตถอดกางเกงนะครับร้อนมาก มาจากแม่บอกให้แค่ผู้สาวยุคใหม่ พันหอดมอปลายก็มีใจให้ผู้บ่าวสำน้อย บ่หูจักอายลืมได้จารีตที่น้อย เอาผัวแต่น้อยปล่อยตัวมั่วแนวแม่ ยุคสมัยนี้สังคมบ่หลายระบาดส่งออกความรักทั้งเฟซไปพ่อหน้าแฟน เถียงหน้ามองเก่ารีสอร์ทฮิตเป็นไปตามแผน ผู้ยิ่งเหลือแสนเล่นบ้าวบ่เสียดายของ ผ้ากันจองหองบ่เคยพ่อหมอปากคอใหญ่ เคยพ่อบ่ปากคอใหญ่ กอดแม่ทำไมกอดผู้ชายแน่นอิงติง บอกเคยแบงคิงขึ้นรถก็แล้วซ้อนท้าย เขาจับเขากำให้เขานำแนวบ่ได้ มือแม่ขอบายลูกผัวบอกว่าน่าเบื่อ อย่าลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าผ้าเห็ดผ้าทาง มันสิเป็นกรรมตกไปหอดลูกเต้าเราเสือ บัดยามเขาทิ้งทองบ่มีพอไผสิจุนเจือ ส่องให้หมากเดือมันยังสิได้เรียนจบสากล หลายคน ไม่เคยกอดพ่อแม่เลยกอดแต่ผัวอย่างเดียวเลยนะครับ ใครว่าท่านมีผัวอยู่นี่นะ มีเบิดทุกคนแล้ว กอดแม่ทำไมกอดผู้ชายแน่นอิงติง บอกเคยแบงคิงขึ้นรถก็แล้วซ้อนท้าย เขาจับเขากำให้เขานำแนวบ่ได้ มือแม่ขอบายลูกผัวบอกว่าน่าเบื่อ อย่าลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าผ้าเห็ดผ้าทำ มันสิเป็นกรรมตกไปหอดลูกเต้าเหล่าเสือ บัดยามเขาทิ้งทองบ่มีพอไผสิจุนเจือ ส่องให้มากเกลือมันยังสิได้เรียนจบสากอนเป็นอุทาหรณ์กลับมากอดแม่ยังบ่ทันสาย